ข้อที่3เขาบอกว่าให้ข้อความมายืดยาวเหมือนเดิมค่ะเหมือนเดิม ให้อ่านว่าเรากำลังจะมองหาอะไรหากต้องการให้พืชนะต้นนี้ติดผลใน การผสมของดอกในต้นเดียวกัน ดอกในต้นเดียวกัน ช่วยผสมเกสรคือเราเนี่ยไปช่วยผสมเกสรได้ ต้องผสมหลังจากเพาะเมล็ดไปกี่วัน มีอะไรบ้างประเด็นมีการเพาะเมล็ดค่ะเพาะเมล็ดหาเมล็ดเลยเมล็ดอยู่นี่ เพาะเมล็ด เริ่มต้นตรงนี้เขาเริ่มต้นตรงนี้นี่คือจุดเริ่ม เห็นไหมเขาเริ่มตรงนี้เพราะฉะนั้นอยู่ที่ว่าเริ่มต้นตรงไหน มองหาอะไรมองหาว่าต้องผสมในดอกในต้นเดียวกันทำไมต้องต้นเดียวกันไม่แน่ใจกลับไปอ่านค่ะเขาบอกว่าพืชต้นหนึ่งเป็นดอกไม่สมบูรณ์เพศเป็นดอกไม่สมบูรณ์เพศเนาะหมายความว่าหนึ่งต้นควรวาดรูปไม่สวยนะ <laughs> เอาให้วาดรูปแบบวิทยาศาสตร์ให้เข้าใจอะวาดรูปเอาง่ายๆ ต้นนี้เป็นดอกเพศผู้แล้วกันต้นนี้ กิ่งนี้เป็นดอกเพศเมีย เห็นไหมวาดรูปน่าเกลียดมาก ใครวาดรูปสวยก็ดีนะอ่ะเอาให้เข้าใจก็พอว่าอันนึงเพศผู้อันนึงเพศเมียในหนึ่งดอกมันมีแค่เพศเดียวนี่คือดอกไม่สมบูรณ์เพศคราวนี้เกิดการผสมเกสรค่ะเราก็คือต้องไปเอาพู่กันหรืออะไรก็ได้ให้มันผสมกันเขาถามว่าหลังจากเพาะเมล็ดเนี่ย เริ่มเพาะเมล็ดเนี่ยใช้เวลากี่วันมันถึงจะผสมได้อ่ะคราวนี้ ดูจากเวลาเลยเราหาจากจุดเริ่มต้นจุดเริ่มต้นก็คือ7วันใช้ในการเพาะเมล็ดกลายเป็นต้นกล้าคือ14วัน จะเป็นผสมได้คือต้องมีทั้งเพศผู้และเพศเมียค่ะเพราะฉะนั้นเพศเมียใช้เวลาแค่14วันแต่14วันเพศผู้ยังไม่โตเนาะเพราะฉะนั้นต้องใช้เวลาอีก20วันถึงจะโตไปพร้อมกัน20วันบวกเลขได้อย่างรวดเร็วคือ41วัน เห็นไหมอย่างรวดเร็วคือ41วัน